เส้นสาม
เส้นสามนะครับไม่ต้องพลิกมือแล้วนะเส้นสามก็คืออย่างนี้เลยเพราะถ้าพลิกมือมันไม่ได้แล้วมันตกนะฮะ
ขาด้านนอก
มันก็จะไม่ถนัด อย่างนี้เลยครับ น้ำหนักอยู่ที่นิ้วโป้งนะครับ นะ ตรงนี้เราจะใช้เข่าช่วยก็ได้นะครับ นะเส้นแรกเราก็ใช้เข่านะครับ นะอย่างที่ว่าอย่างที่บอกนะก็คือการนี้แต่การที่จะเอาเข่าลงตรงนี้ เราต้องผลักตรงนี้ลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้โดนกระดูก เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ผลักเข้าไปเนี่ยกดลงไปในแนวดิ่งเนี่ยโดนแน่นอน นะฮะ เนี่ยโดนแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าผลักไปเงี้ยไม่โดนนะยังไงก็ไม่โดน นะครับเราก็ใช้เข่าขึ้นไป ข้างบนเราก็ใช้เข่าด้านนี้ นะครับ บางคนจะใช้เหยียบก็ได้นะฮะ เส้นสองใช้เข่าก็ยังได้นะครับเส้นสอง ลงไปนะฮะ อย่างเงี้ย ครับ ตรงนี้ล่ะไปได้เหมือนกัน กดนะครับ อันนี้คือแนวเส้นสองนะเส้นแนวอยู่ตรงนี้ที่เรากดเมื่อกี้นะ กดลงไป นิดเดียวเองปวดแล้ว
สวยอะ
ยังไม่ได้โดนมากมายเลย นะครับ แค่นี้ปวดแล้วนะครับ อาจารย์โน้ไป
สวยมาก
อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งปวด เพิ่มน้ำหนักนะฮะ แกงหุ่นเลยนะครับเส้นสามนะเราเข่าไม่ได้เราก็ตั้งขึ้น ใช่ไหมมันจะได้ลงเข่าได้นะฮะตรงนี้เราก็ใช้ตรงนี้ นะครับ ตามที่สาธิตไปแล้วนะฮะรอบแรก นะครับ ฝ่าเท้านะครับก็จะใช้ฝ่าเท้าเราทำให้ดูอีกทีนะฮะแต่ไปเร็วนะครับ อย่างนี้ ถ้ามีผ้าเราก็คล้องเอาผ้าคล้องขาทั้งสองข้างเลย นะครับเสร็จแล้วก็ดึง ดึงมาอย่างนี้นะก็มีผ้าแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่มีผ้าก็ใช้ขาได้ อย่างนี้ ถ้าเป็นเก้าอี้ถ้าเป็นเตียงยกสูงมาทำไงอ่ะ เราก็มีเก้าอี้นั่ง ข้างเตียง มีเก้าอี้ได้นะครับ เนี่ย เป็นไงครับ หมดลมหายใจ
ยังครับ
หมุนหูอื้อหน่อยค่ะ
เส้นสองก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้ปักไปเลยในเส้นสอง
อ๋อนี่เส้นแรก
ก็นวดได้เหมือนกัน โดนไหมครับ
โดนครับ
นะอันนี้เราไม่ลงน้ำหนักมากมาย นะครับเสร็จแล้ว คลายนิดนึงนะครับ คลายด้วยการพับปีกไก่นิดนึงเป็นการยืดเส้น นะฮะ แล้วก็ ถีบ นะตรงนี้ถีบ นะครับการถีบเนี่ยบางคน ถีบยังไม่ได้น้ำหนักเพราะอะไรบางคนเนี่ย ทำอย่างเงี้ย ยังขายังไม่ทันตั้งฉากเลยถีบแล้ว นี่ ขาไม่ตั้งฉากอย่างเงี้ยถีบไปโอกาสที่มันฉลับไปโดนตรงเนี้ย มีสูง เพราะฉะนั้นดันขึ้นไปเลยนะครับ ดันขึ้นไปเลยเงี้ยให้ดันขึ้นไปข้างบนให้สุดเลย
ตั้งฉาก
เสร็จแล้ว ถีบก่อน ถีบก่อนนะฮะไม่ใช่ดึงก่อน ถีบก่อนแล้วก็ดึง
ถีบแล้วค่อยดึง
มันจะอันนี้กัน นะ ถีบก่อนถีบก่อนเพราะว่าคนเล่นไปดึงก่อนเนี่ยพอไปดึงก่อนมันก็เป็นอย่างนี้นะใช่ไหม มันก็ต้องถีบก่อน โอ้ใส่หน้ากากของฉันนี่ไม่ไหว ถีบก่อนเลยนะครับแล้วค่อยดึง นะครับ นะ ส่วนตรงน่องเราก็สาวน่องเหมือนเดิมนะครับ สาวน่องอย่างเงี้ยสาวน่องแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็เปิดประตูลมเลยนะครับ เปิดประตูลม นะครับเปิดประตูลมของ แบบ อย่างเงี้ยมันจะดีกว่าที่เราจะต้องมันงอขา เพราะการงอขาเนี่ยพอไปแล้วมันเริ่มจะ ลงไม่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องเหยียดขาออกนะครับเสร็จแล้วเอานิ้วก้อยวางนี่นะฮะ ให้นิ้วก้อยชี้ไปทางกระดูกหัวตะคาก รู้จักกระดูกหัวตะคากกันใช่ไหม
ค่ะ
นะ หรือขอบกางเกงในนะครับแต่แล้วก็โน้มตัวลงไป เปิดประตูลมขานับประมาณเท่าไหร่ครับ
45 วิ
45 วินะครับไม่เกินนี้ถ้าเกินนี้มันจะทำให้ขาชา นะครับ เวลาปล่อยนะครับ ควรปล่อยทีละมือนะฮะ เพราะว่าเลือดมันจะได้วิ่งวิ่งนานนะครับ อย่างเงี้ยบางคนปล่อยปุ๊บ มันแค่วาบนิดเดียวแต่เรา ค่อยๆผ่อนนะครับค่อยๆผ่อน นะครับแล้วลูบลงมา ตอนนี้จริงๆอ่ะการแก้อาการควรนวดขาทั้งสองข้าง แต่ด้วยการประหยัดเวลานะครับ ขอข้างเดียวนะ จริงๆต้องนวดสองข้างนะฮะ ทีนี้มาถึง เป็นด้วยหวายนะครับ แล้วก็ ให้ลูกค้านอนตะแคงนะ นอนตะแคงสมมติเป็นข้างนี้นะฮะ ก็เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ด้วยหวายนะครับ มันก็จะลงไปที่ข้อเท้า ลงไปที่ส้นเท้า
เหมือนกัน
ใช่ถึงกลางน่องตรงเอ็นร้อยหวายครับ เนี่ยนวดหลายครั้งหน่อยนะครับ รู้สึกว่าตีลงไปที่ส้นเท้าไหมฮะ
นี้ครับ
จะลงนะ
ครับลงไปครับ
เห็นไหมมันจะลงไปที่ส้นเท้าเพราะตรงนี้ถ้ามันตึงเมื่อไหร่มันจะรั้ง ส้นขึ้นมา
อันนี้คือรองช้ำใช่ไหม
ให้เราปวดครับ
ลองช้ำ
ตีไปครับ นะครับ ทำไปหลายครั้งหน่อยนะครับ อันนี้นอนคว่ำนะครับนอนคว่ำ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆให้ลูกค้านอนคว่ำเลยนะ คือนวดไปตามขั้นตอนของเราก่อนจนเสร็จท่าตะแคงท่านอนหงายอะไรเงี้ย นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆให้ลูกค้าพลิกคว่ำพลิกคว่ำพลิกคว่ำลูกค้ารำคาญ ใช่ไหม ขึ้นไปนิดนึงครับขึ้นไปนิด นะ
ไอ้
ถ้
กระเป๋ายีน
าเป็น ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกให้มันเลยบอกหน่อย
รูดซิปให้หน่อย
นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ
เอาให้พี่เขาหน่อย
ควรจะหาหมอนไอ้เขาเรียกหมอนกระดูกหมาใช่ไหม
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปส่งให้อยู่พี่โจเซฟ
ใช่ไหม
หมอน ระวังแว่นเด้อ
นะ เราก็กดตรงนี้เลยฮะกึ่งกลางนะไล่ตั้งแต่ ตรงใต้ข้อพับลงมานะครับกดนี้นะ การแก้อาการคือกดจาก จุด
ครับผม
ถ้าเป็น ตรงนี้นะให้เราเริ่มจากตรงนี้ลงมาหาตรงนี้ แต่ถ้าเราปวดข้อพับนะถ้าปวดข้อพับให้นวดขึ้น ถ้าเราปวดตรงนี้ให้นวดลง นะครับ วิธีการแก้อาการแบบง่ายๆ หลักการแก้อาการนะให้นวดเส้นที่วิ่งไปหาอย่างเงี้ยถ้าเรากดเนี่ยมันวิ่งเจี๊ยบไปที่ส้นเท้าเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหม
นี่ลองผิด ต้นแล้ว
ใช่มันก็บางคนวิ่งมาถึงนี่เลยนะครับวิ่งมาถึงปลายนิ้วนะครับ นวดหลายๆรอบหน่อยนะครับ จนกว่าตรงนี้มันจะนิ่ม นะฮะ
จนกว่าจะนิ่ม
เวลา <laughs> แล้วเวลาที่เหลือเราก็มานวดส้นเท้านะกดส้นเท้าไว้ นะกดไปเรื่อยๆนะนวด ถ่วงเวลาจะได้จิบเยอะ <laughs> นะครับ เสร็จแล้วเราก็นวดตรงนี้ด้วยนะครับ กดด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับ
บอก
เป็นไงครับ
เป็นที่อาจารย์เติม
ที
ปวดหลัง 32 33
่ ให้นวดขาก่อนเพราะอะไรไหมเพราะว่าการปวดหลังเนี่ยบางคนเนี่ยขาตึง มันเนื่องมาจากขาด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องนวดขาก่อน ถึงจะไปคลายหลัง นะครับ เสร็จแล้ว นี่เป็นแบบ
อ่ะวางความเลยครับปวดหลัง
ไม่ให้ครับนอนตะแคงครับนอนตะแคง
นอนตะแคงฮะ
จะบอกว่า แก้ปวดหลังเนี่ย บางคนคิดว่าท่าคว่ำน่ะง่ายกว่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ท่าตะแคงจะดีกว่า นะครับ ใช่ไหม ท่าตะแคงสบายกว่าใช่ไหม ทีนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะแก้การปวดหลังนะหนังสือเนี่ยเราดูกันเป็น guideline เฉยๆนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะเพราะว่าที่อาจารย์สอนเนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมมาอีกนิดนึง นะครับ ในท่าตะแคงเนี่ยเราก็จะนวดขาก่อน นะครับ คลายขาก่อน หรือเราจะใช้นิ้วกดสองเส้นก็ได้นะครับหรือจะใช้เข่าก็ได้ นะคลายก่อน ตรงนี้น้องถือนะครับ
ตึงครับ
นะครับ แล้วก็ขาด้านบนเราก็ใช้ตรงนี้กด นะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับชิดตรงนี้นะ มันแก้ปวดสะโพกได้ ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บมันจะทะลุไปตรงสะโพกเลยนะฮะ
ขออนุญาตนะครับ
เนี่ย
นะครับ
โน้มลงไปนะครับตรงนี้จุดนี้จุดใกล้ก้นย้อยเนี่ย
เอ่อ
ออกสะโพกไหม
ออกครับ
ออกใช่ไหมนั่นแหละครับ คือมันจะทะลุไปที่สะโพกเลยเพราะเส้นนี้นะเป็นเส้นประคาดใน มันจะทะลุออกไปเส้นประคาดนอกนะครับย้ำหลายๆครั้งนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะกดคนไข้ชิดก้นเลยนะครับกดลงไป เนี่ยค้างมานานๆหน่อยหนึ่งเป็นการเปิดประตูลมไปในตัวนะครับ พอปล่อยปุ๊บ ก็จะร้อนลุกลงมานี่เลย
ร้อนขาครับ
แก้ปวดตรงเนี้ยจุดนี้แก้ปวดขาหนีบไปด้วยนะดู นะฮะตรงเนี้ยแก้ปวดขาหนีบไปด้วย ขาหนีบก็คือตรงนี้ แก้ปวดขาหนีบนะครับ จากนั้นเราก็นวดขาแล้วขางอนะนวดคลายไปก่อน ขางอเราเช็ดเราเส้นชิดเส้นกระดูกตรงนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับตรงนี้เราก็นวดอย่างนี้ นะอย่างนี้ขึ้นไปตอนนี้ผมจะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าสาระสำคัญก็คือปวดหลัง ปวดหลังเนี่ย ของอืด
ปวดหลังไส้มาจากท้องผูก
นะ ว่าสตรีมีครรภ์อย่างเงี้ยก็จะปวดหลังได้เพราะว่าพวกครรภ์หรือว่า พวกท้องผูกเนี่ย ลำไส้เนี่ยมันขยายขึ้น เพราะว่ามันถ่ายไม่ออกมันขยายขึ้นมันก็จะไปเบียดกระดูกสันหลัง ทำให้เราปวด เพราะฉะนั้น ถ้าปวดถ้าท้องผูกเนี่ยเราต้องแก้ตรงท้องผูกให้หายก่อน นะถึงจะคลายปวดหลังได้ดีขึ้นนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ มาขึ้นที่หลังเลยนะครับสมมติว่าเรานวดขาเสร็จแล้ว
แต่เมื่อกี้นวดขานวดแนวชิดกระดูกใช่ไหมคะ
นะครับ
หรือนวด
ใช่ครับ สองเส้นฮะสองเส้น
สองเส้น ไว้ไหวแต่
นะเราตั้งขาตรงนี้ขึ้นมานะ นวดตั้งแต่กระเบนเหน็บนะฮะเส้นแรกที่เราจะกดก็คือเส้นชิดกระดูกนะครับ ที่กระดูกซ้ายเนี่ยนะในตำราแพทย์แผนไทยก็คือเส้นอิทา นะครับกดลงไปโน้มลงไป เป็นไงครับ ที่บอกว่าถ้าตะแคงมันดีกว่านวดหลังนวดท่าคว่ำเพราะอะไรเพราะกล้ามเนื้อมันถูกผลักไปได้ง่ายมากขึ้น ใช่ไหมฮะ ดีกว่าถ้าคว่ำเพราะว่าถ้าคว่ำเนี่ยกดยังไงมันก็ติดเบาะ
แดง
นะฮะมันกล้ามเนื้อมันไม่หนีไปไหนเลย เนี่ยผมกดตรงนี้นะครับขึ้นไป เดี๋ยวจะมีท่าพิเศษให้ดูนะครับ
ท่าพิสดารนะคะ
ไม่ถึงกับพิสดารนะ นะขึ้นไป นะจนถึงตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าปวดเอวด้วยนะปวดหลังปวดเอวให้นวดตรงนี้ลงมา แล้วถ้าเกิดว่าปวดหลังแล้วก็มีอาการปวดสะบักด้วยก็ต้องนวดขึ้นไปหาสะบัก สมมติว่าคนนี้เป็นคนไข้ที่ปวดเอวปวดหลัง นะครับเราก็นวดลงนะ เส้น กระดูกนะครับ
ปวดหลังนี่มันหลังช่วงไหนกันแน่อาจารย์งงเลยทำงาน
มันหลังมันก็มีหลายช่วงนะครับแต่เราต้องไม่ใช่คือเรานวดเราต้องนวดทุกเส้นเลยไม่ต้องไปดูว่าเขาปวดหลังช่วงไหน เพราะว่าถ้าปวดหลังช่วงไหนแล้วเราไปนวดเนี่ยนวดทุกเส้นเนี่ย การนวดทุกเส้นเนี่ยมันโดนกล้ามเนื้อทุกมัดเลย ไม่ว่ากล้ามเนื้อตรงช่วงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้ นะครับมันโดนหมด อันนี้เส้นสองนะครับคือเส้นประคาดหลัง เส้นสองขึ้นมาจากเส้นแรกประมาณ1 นิ้วมือนะครับ อันนี้เรียกว่าเส้นประคาด เป็นไงครับ
มีขา
นะเห็นไหม มันจะดีกว่าท่าคว่ำเพราะว่าท่าคว่ำเนี่ยกดยังไงมันก็อึดอัด ใช่ไหม ตอนนี้ เรามากดเส้นที่เกลียวข้างนะครับ ขาเหยียดตรงนะครับ ขาเหยียดตรงเสร็จแล้วเราก็ข้ามมา ล็อก ลักษณะนี้นะฮะ นะเอาให้ถนัดนะครับอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวผมไม่ถนัดนะครับ อย่างนี้นะกดเส้นกระดูกที่กระดูกสันหลัง เป็นไงครับ เห็นไหมมันนี้ก็มีการล็อกกันคือการล็อกข้าง นะเราก็นวดเหมือนเดิมนวดจากนี้ลงไป นะ
แล้วเราจะรู้เส้นเกลียวข้างได้ไง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวบอกใจเย็นใจเย็น เรานวดหลังกันเสร็จกันเส้นเกลียวข้างก็คือเส้น
เส้นเกลียวข้าง
อยู่ตรงขอบ อะไรขอบกระดูกเชิงกราน นี่ฮะกระดูกเชิงกรานอยู่ไหนนี่ไง นี่คือเส้นเกลียวข้าง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็นวดตรงนี้เลยฮะกด เนี่ย โน้มลงไป เป็นไงครับ รู้สึกไง เป็นไงครับ เห็นไหม นี่คือเส้นเกลียวข้าง นะครับเพราะที่เราให้เหยียดขาเรามาล็อกเนี้ยมันทำให้กล้ามเนื้อเปิดเข้ามากขึ้น นะครับ นะกดไป เกลียวข้างก็คือขอบกระดูกเชิงกราน ด้านบนนะครับ พอยังไม่ไหวตึงมันก็ส่งผลมาที่
บอกว่าเอ็นร้อยหวาย
ส้นเท้า ทำให้ปวดส้นเท้าเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบ
เอ็นร้อยหวาย
แล้วตรงนี้มันจะดีขึ้น นะครับไม่ใช่ว่าไปวนสารวนอยู่กับ ตรงนี้ไม่ได้นวดตรงน่องเลยมันก็ไม่หายนะ
หนักเลย